บทที่สิบสอง ก่อนเกิดสงครามบถ โชคดีสำหรับเรา อินฟาดูสและพวกหัวหน้าทหารต่างรู้เส้นเมืองทางในเมืองนั้นดี เราจึงฝ่าความมืดแห่งค่ำคืนนั้นโดยสะดวก เราเดินต่อไปราวชั่วโมงเศษ จนกระทั่งจันทรุปราคาเริ่มคลาย และรอบๆพระจันทร์เริ่มสว่างขึ้นอีก ทันใดนั้นมีรัศมีพุ่งเป็นสีเงินอร่ามตา แต่พระจันทร์มีสีแดงเข้มอย่างประหลาด ลอยบนท้องฟ้าอันมืดมิด ดั่งโคมสวรรค์เป็นภาพที่งดงามน่าชมยิ่ง ต่อมาอีกห้านาที ดวงดาวเริ่มอับแสง และมีแสงสว่างพอที่เราจะรู้ได้ว่าเรามาอยู่ณที่ใด เราทราบว่าเราออกมานอกเขตเมืองหลวงแล้ว และกำลังใกล้ภูเขาหนึ่ง ที่ยอดตัดแบนราบ เส้นขนาดรอบวงเขาสองไมล์เศษ ภูเขาลูกนี้มีรูปร่างเหมือนเขาทั่วไปในแอฟริกาใต้ ไม่สูงมาก สูงไม่เกินสองร้อยฟุต มีลักษณะเป็นรูปเกือกม้า ตามไหล่เขาสูงชัน และเต็มไปด้วยหินก้อนใหญ่ ขรุขระ บนลานยอดเขากว้าง พอที่จะปลูกที่พักของทหารได้ ปกติที่นี่ใช้ทหารกรมหนึ่ง มีจำนวน สามพัน นายดูแล เมื่อเราปีนขึ้นไปตามทางชัน ท่ามกลางแสงจันทร์ เราจะมองเห็นทหารหลายกรม ที่สุดเราก็มาถึงที่ราบสูง เราพบกลุ่มคนจำนวนมาก รวมกันเป็นกลุ่มๆ ต่างหวาดกลัวและปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ได้เห็น เราเดินผ่านไปโดยไม่ได้พูดอะไร ยึดเอากระท่อมที่อยู่ตรงกลางลานแจ้งเป็นที่พัก ที่นี่เราต้องประหลาดใจที่พบชายสองคนคอยอยู่ มีข้าวของต่างๆที่เรายอมสละทิ้งไว้ในการที่ต้องหนีมาอย่างเร่งรีบ ข้าสั่งพวกเขา อินฟาดุสอธิบาย ให้ไปเอาข้าวของเหล่านี้มา รวมถึงสิ่งนี้ด้วย และชายชราชูกางเกงขายาวของกู๊ดขึ้น กัปตันกู๊ดกระโดดเข้าไปหา ร้องขึ้นด้วยความดีใจ และทำท่าจะสวมทันที นายข้าไม่ยอมซ่อนขาขาวที่น่าชมอย่างแน่นอนเสียแล้ว อินฟาดุสร้องขึ้นด้วยความเสียใจ แต่กัปตันกู๊ดไม่ยอม ยังคงสวมกางเกงขายาวจนได้ แต่นั้นมาผู้คนทั้งหลายจึงได้เห็นเฉพาะเขาข้างเดียว ดวงตาสุกใสกับฟันที่เคลื่อนย้ายได้เท่านั้น ทั้งๆที่ยังจ้องดูกางเกงขายาวของกัปตันกูส อินฟาดูสแจ้งเราว่า เขาสั่งกองพลให้เสร็จในเช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อจะอธิบายเหตุผล การกบฏให้คนเหล่านั้นเข้าใจ โดยที่พวกหัวหน้ายินยอมแล้ว และจะให้แนะนำพวกเขาเหล่านั้นได้รู้จักองค์รัชทายาทอันแท้จริงแห่งราชบัลลังก์กูกัวน่าคืออิกโนสีด้วย เพราะเหตุนี้เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นกองทหารราวสองหมื่นนาย ในสังกัดแห่งกองทัพกูกัวน่าได้มารวมกองกันที่ลานกว้าง ซึ่งเราเคยเดินผ่านมา ซึ่งเราเคยเดินผ่านเข้ามาทหารเหล่านี้ตั้งกองเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่มีสามด้านผู้คนมากมาย และดูสวยงามมาก เราถือเอาบริเวณที่เปิดอยู่ด้านหนึ่งนั้นเป็นที่ยืนอยู่กับบรรดาหัวหน้า และนายทหารยืนยืนล้อมรอบ เมื่อศัพท์สำเนียงต่างๆเงียบลง ผู้เฒ่าอินฟาดูสเริ่มเล่าเรื่องราวให้ผู้คนณที่นั่นได้ฟัง ด้วยถ้อยคำชัดเจนน่าฟัง เขาเกิดมาเป็นนักพูดเช่นเดียวกับชนเผ่ากูกัวน่าชั้นสูง ส่วนใหญ่เขาเล่าประวัติของพ่ออิกโนสีถูกทวราฆ่าตายอย่างโหดร้าย และเล่าถึงเมียและลูกชายของอีโมตูถูกขับไล่ต้องมีชีวิตลำบากอดอยากเขาชี้ให้เห็นว่าชาวประชาได้รับความทุกข์และร้องครวญภายใต้อำนาจของทวาราได้เอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนมาเป็นตัวอย่างผู้มีศักดิ์สูงในแผ่นดินหลายคนถูกลากตัวไปฆ่า โดยหาว่าเป็นผู้ทำการชั่ว จากนั้นเขาจึงได้เล่าถึงนายผิวขาวจากดวงดาวมองลงมาที่ประเทศนี้และเห็นความยากลำบากของชาวประชา จึงได้มาทำให้ทุกข์เหล่านี้หมดสิ้นไป ด้วยเหตุนี้เขาจึงได้นำกษัตริย์ที่แท้จริงของชนเผ่ากูกัวน่าคือ อิกโนสีที่ถูกเนรเทศไปแล้ว นำตัวข้ามภูเขามาที่นี่ คนขาวเหล่านี้ได้เห็นการกระทำที่ชั่วร้ายของทวารามาแล้ว และเพื่อให้เขา รู้อภินิหารและเพื่อช่วยชีวิตฟอลต้าสาวสวยไว้ จึงได้ใช้ของวิเศษกับพระจันทร์และฆ่าเจ้าสแคกก้าหนุ่มผีร้ายเสีย คนขาวเหล่านี้เตรียมพร้อมที่จะอยู่ข้างพวกเราทั้งหลาย และช่วยโค่นทวาราลง และตั้งอิกโนสีกษัตริย์อันชอบธรรมขึ้นแทน พอกล่าวจบมีเสียงพึมพำเห็นชอบด้วยดังขึ้น ครั้นแล้วอิกโนสีก้าวออกมาข้างหน้า พูดเสริมที่อาของเขาได้เล่ามาแล้วในที่สุดได้กล่าวถ้อยคำที่ปลุกใจว่า โอ้ ท่านหัวหน้า นายทหาร ทหาร และชาวประชาทั้งหลาย เจ้าได้ฟังถ้อยคำของข้า บัดนี้เจ้าต้องเลือกเอาว่าจะเข้ากับข้าหรือจะเข้ากับคนที่นั่งในบัลลังก์ของข้า มันฆ่าพี่ชายของมัน และขับไล่ลูกของพี่ชายไป เพื่อให้ตายท่ามกลางความหนาวยามค่ำคืน ที่ข้าว่าเป็นกษัตริย์อันชอบธรรมนั้น ท่านเหล่านี้ชี้ไปยังหัวหน้าเหล่านายกอง รับรองกับท่านได้ เพราะได้เห็นรอยสักรูปงูที่พันรอบเอวข้า ถ้าข้าไม่ใช่กษัตริย์อันชอบธรรมแล้ว คนขาวซึ่งมีของวิเศษเหล่านี้จะยอมเข้าข้างข้าหรือ คิดดู ท่านหัวหน้า นายทหาร และทหารชาวประชาทั้งหลาย ไม่ใช่เขาดอกหรือที่ดลบันดาลความมืดปกคลุมพื้นดิน เพื่อลงโทษทวลาและให้เราหลบหนีมาได้ เป็นความมืดที่เกิดขึ้นตอนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งท่านทั้งหลายได้เห็นกับตาแล้ว จริง บรรดาทหารพร้อมกันตอบ กษัตริย์บอกข้าว่า ข้าคือกษัตริย์ อิกโนสีกล่าวต่อ ยืดร่างอันกำยำใหญ่โตขึ้น เต็มพิกัด และยกขวานสงครามใบกว้างขึ้น กวัดแกว่งเหนือศีรษะเขา มีใครบ้างไหมไม่ยอมรับข้า ข้าจะต่อสู้กับมันในบัดนี้ และเลือดของมันจะแดงฉาน เป็นนิมิตหมายว่าข้าพูดโดยสัตย์จริง ออกมาเลย เขากวัดแกว่งขวานกระทบกับแสงอาทิตย์ สะท้อนวาววับ แต่ไม่มีใครคัดค้าน เขาจึงพูดต่อ ข้าคือกษัตริย์ที่แท้จริง และถ้าพวกท่านอยู่ข้างข้า ในภาวะศึกสงคราม ถ้าข้าชนะ พวกท่านจะได้รับชัยชนะและเกียรติยศ ข้าจะให้วัวกับม้าเป็นรางวัล และพวกท่านจะได้รับตำแหน่งมีเกียรติในกองทัพ แต่ถ้าพวกท่านแพ้ ข้าก็จะแพ้กับพวกท่าน และจงฟัง ข้าให้สัญญาเจ้าอย่างหนึ่งคือ เมื่อข้าได้นั่งบัลลังก์แทนพ่อของข้าแล้ว พิธีเลือดตกยางออกแบบนี้ จะไม่มีในดินแดนนี้อีกต่อไป จะไม่ต้องขอร้องความยุติธรรมในเรื่องการฆ่าอีกต่อไป และพิธีล่าแม่มดที่ทำให้เจ้าถูกฆ่าอย่างไม่มีเหตุผลนั้น ก็จะไม่มีอีกต่อไป จะไม่มีผู้คนถูกฆ่าตาย นอกจากเขาจะทำผิดกฎหมายเท่านั้น การริบกระท่อมก็จะไม่มี ทุกคนจะนอนในกระท่อมของตน โดยไม่เดือดร้อนหรือหวาดกลัวอีก ความยุติธรรมปกคลุมทั่วดินแดน ตกลงหรือยัง หัวหน้า นายทหาร ทหารของประชาทั้งหลาย พวกข้าตกลงแล้ว ข้าแต่กษัตริย์ เป็นเสียงตอบรับ ดีละ จงเหลียวไปดู และได้เห็นคนส่งเอกสารของทวาราเดินออกมาจากทางเมืองหลวงไปทางตะวันออก ตะวันตก เหนือและใต้ เพื่อระดมกองทัพมาสังหารข้าและเจ้า รวมทั้งเพื่อนของข้าและผู้ปกครองข้า และผู้ปกป้องข้าเหล่านี้ด้วย พรุ่งนี้หรือวันต่อไป มันจะระดมกำลังมาทำสงครามกับเรา ดังนั้นข้าจะได้เห็นน้ำใจของพวกเราอย่างแท้จริง หัวหน้า นายทหารของประชาทั้งหลาย จงกลับไปกระท่อมและเตรียมพร้อมทำสงครามได้แล้ว เงียบชั่วขณะ กระทั่งหัวหน้าคนหนึ่งชูมือขึ้นและตะโกน แสดงความเคารพดังพร้อมกันว่า คูม เป็นสัญญาณว่าทหารทั้งหลายยอมรับอิกโนสีเป็นกษัตริย์ของพวกเขาแล้ว จากนั้นต่างก็ทยอยเดินแยกกลับเป็นกองกอง ครึ่งชั่วโมงต่อมาเราปรึกษาเรื่องสงคราม บรรดาหัวหน้าในกองต่างมาประชุมกัน เรารู้ว่าไม่ช้าต้องถูกโจมตีด้วยกองทัพใหญ่ ความจริงการอยู่บนเขานี้ได้เปรียบ สามารถมองเห็นกองทัพข้าศึก และคนส่งข่าวเดินทางจากลูไปทุกทิศเพื่อระดมทหารมาช่วยกษัตริย์ของตน ทางเรามีทหารราวสองหมื่นนาย รวมทั้งกรมมีทหารที่ดีที่สุดในประเทศถึงเจ็ดกรม ฝ่ายทวาราตามที่อินฟาดูสและบรรดาหัวหน้าได้คาดการณ์ว่าอย่างน้อยมีทหารราวสามหมื่นถึงห้าถึงสามหมื่นห้าพันนายชุมนุมกันอยู่ในเมืองลูขณะนี้ และคาดว่าช่วงกลางวันพรุ่งนี้อาจจะระดมพลมาช่วยได้อีกห้าพันหรือกว่านั้น แน่นอนอาจมีบางกองหลบหนีมาหาเรา แต่ยังเชื่อถืออะไรไม่ได้ ขณะนี้เห็นได้ชัดว่าทวาราเตรียมงานอย่างรวดเร็วเพื่อขนาบเรา ขณะนี้มีทหารรูปร่างล่ำสันเดินตระเวนมาตามเชิงเขาแล้ว และมีข้อสังเกตอื่นๆ แสดงว่าสงครามกำลังคืบคลานเข้ามาแล้ว อย่างไรก็ตาม ผู้เฒ่าอินฟาดูสและเหล่าหัวหน้าให้ความเห็นว่า วันนั้นยังไม่เกิดสงคราม เพราะต้องเตรียมการต่างๆ และต้องปลุกใจทหารเพื่อให้คลายความหวาดกลัวผู้วิเศษ ที่ได้ทำให้พระจันทร์ดับไปในคืนก่อน พวกเขากล่าวว่าสงครามจะเกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้น และพวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่ามันถูกต้อง ขณะนี้เราจะสร้างบริเวณฐานทัพให้แข็งแกร่งเท่าที่ทำได้ ช่วงกลางวันดูช่างสั้น ชายฉกรรจ์เกือบทุกคนถูกส่งออกไปทำงาน งานต่างๆส่วนใหญ่เสร็จ ถนนขึ้นเขาเราเอาหินก้อนใหญ่วางเรียงรายขวางไว้ และพยายามอุดช่องทางทุกแห่ง เราเอาหินใหญ่ไปวางไว้ตามที่ต่างๆหลายแห่งสำหรับกลิ้งลงเขาไปยังทหารข้าศึกที่จะฝ่าขึ้นมา และสร้างที่พักสำหรับทหารเป็นกลมๆไป และได้เตรียมการอื่นๆ เท่าที่สติปัญญาของเราจะคิดขึ้นได้ ก่อนตะวันตกดินไม่นาน ขณะที่เราหยุดพัก เหล่าทหารเห็นคนกลุ่มหนึ่งออกจากเมืองรูตรงมาที่เรา คนหนึ่งถือใบปาล์มซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าเขามาในฐานะทูต ขณะที่เขาเดินทางใกล้ถึง อิกโนสี อินฟาดูส กับหัวหน้าสองหรือสามคน กับพวกเราทั้งหมดลงไปพบที่เชิงเขา ดูท่าทีจะเป็นคนอยู่ในตระกูลสูง สวมเสื้อหนังเสือดาว เชิญ ผมบอก นี่คือคำพูดของกษัตริย์ จงยอมอ่อนน้อมต่อกษัตริย์ ก่อนโชคร้ายจะเกิดแก่พวกท่าน บัดนี้ฝ่ายทวาราเตรียมการพร้อมแล้วทุกประการ ทวารามีข้อเสนออะไร ผมถาม ข้อเสนอของทวาราเต็มไปด้วยความปราณี สมกับเป็นกษัตริย์ และนี่คือกระแสรับสั่งจากทวารา ตาเดียวผู้มีอำนาจ ผู้มีมเหสีนับพัน ผู้อยู่เหนือหัวชนเผ่าโกโกนา ผู้รักษาถนนใหญ่ ถนนพระเจ้าโซโลมอน ผู้เป็นที่รักของเทพเจ้าที่สถิตอยู่ณภูเขาเบื้องหน้าโพน ภูเขาแม่มด ลูกแห่งวัวดำ ช้างที่นี่เหยียบย่ำจนโลกสะเทือน เป็นผู้ที่หวาดกลัวของคนคิดร้าย นกกระจอกเทศที่ใช้เท้าเขี่ยทั่วท้องทะเลทราย ผู้มีร่างสูงใหญ่ดำ ผู้มีสมองเฉลียวฉลาด กษัตริย์ผู้สืบสันตติวงศ์มาหลายชั่วอายุขัย ต่อไปนี้คือกระแสรับสั่งของกษัตริย์ทวาลา ข้าจะให้อภัยและพอใจกับการเสียเลือดเสียเนื้อเพียงเล็กน้อย หนึ่งในสิบจะต้องตาย ส่วนที่เหลือจะได้รับอิสรภาพ แต่คนขาวชื่ออินคูบูผู้ฆ่าสแคกกา ลูกชายข้ากับอ้ายดำคนรับใช้ของมัน ผู้ซึ่งตั้งใจจะชิงบัลลังก์ข้า ฆ่าอินฟาดุสน้องชายข้า ซึ่งก่อการกบฏต่อข้า คนพวกนี้ต้องถูกฆ่าอย่างทรมาน เป็นการเซ่นสังเวยต่อเทพเจ้านาเบื้องโพ้น นี่คือรับสั่งของกษัตริย์ทวาลา หลังจากการปรึกษากันเล็กน้อย ผมตอบทูตสันติด้วยเสียงดังฟังชัดเจน เพื่อให้เหล่าทหารได้ยินทั่วกัน กลับไป ไอ้สุนัขรับใช้ ไปหาทวาลาผู้สั่งเจ้ามา และบอกว่าพวกเราอิกโนสี กษัตริย์โดยชอบธรรมของกูโวนา อินคูบู บ็อกวาน และมะคูมาซาน คนขาวผู้ชาญฉลาดมาจากดวงดาว ที่ทำให้พระจันทร์มืด อินฟาดูส ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ และเหล่าหัวหน้า ทหาร และชาวประชาทั้งหลายได้ร่วมกัน ขอตอบว่าเราไม่ยอมแพ้เป็นอันขาด ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินสองครั้ง หมายถึงภายในสองวัน ศพของทวาลาจะนอนแข็งอยู่ประตูกระท่อมของทวาลานั่นเอง และอีกโนสี ซึ่งทวาลาได้ฆ่าพ่อของเขา จะเป็นกษัตริย์แทน จงกลับไป ไม่เช่นนั้น เราจะจับเจ้าเฆี่ยน ซึ่งเจ้าจะต้องยกมือขึ้นป้องกันอย่างเดียวกับเรา ทูตสันติหัวเราะลั่น ท่านไม่ทำให้มนุษย์ตกใจเพราะคำขู่เช่นนั้นหรอก เขาแค่นขู่ออกมา พรุ่งนี้ขอให้เก่งเหมือนกับคำที่อวดกล้าในวันนี้ ผู้ที่เก่งขนาดดับพระจันทร์มืด จงกล้า จงสู้ และจงสนุกสนาน ก่อนที่อีกาจะจิกกระดูกของท่านจนขาวโพลน ยิ่งกว่าใบหน้าของท่าน ลาก่อน บางทีเราอาจได้พบกันในการรบ อย่าบินหนีกับดวงดาวก่อนล่ะ คอยข้าก่อน ข้าขอภาวนา คนขาว เมื่อราตรีโบกโบยต้องต้นหญ้า และพื้นดินอันไพศาล ก็หยุดพัก ไม่มีใครรบกวน ย่อมอ้างว้างเหมือนก่อนที่เรามา และคงเป็นเช่นนี้ไม่รู้กี่กัปกี่กัลป์ หลังจากคนพวกนี้ถูกลืมเลือนไปจนหมดสิ้น เพราะเขาตายแล้ว ในขณะที่โลกยังอยู่ ชื่อเสียงจะถูกลืมเลือนไป แต่ลมหายใจเข้าออกยังคงโบกพริ้วยอดสนบนภูเขา เสียงที่เขากล่าวยังคงดังก้องไปทั่วพื้นพิภพ ความคิดของเขายังคงสืบต่อเนื่องมาถึงเราในทุกวันนี้ ความปรารถนาของพวกเขาคือจุดเริ่มต้นแห่งชีวิตของเรา ความดีใจและความเสียใจ ซึ่งเขายังรู้สึกก็ยังเป็นความรู้สึกของเราอยู่ และอาการสุดท้ายที่เขาได้หนีจากเราไปอย่างตื่นตระหนกตกใจนั้นเล่า ก็คงต้องประสบกับเราเช่นกัน ความจริงโลกเราเต็มไปด้วยภูตผีปีศาจ แต่ไม่ใช่ภูตผีปีศาจตามโบสถ์ แต่เป็นธาตุชีวิตอิสระ ซึ่งได้เกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่ง ไม่อาจตายแม้ได้ผสมผสานกับสิ่งอื่นๆ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก ตลอดนิรันดร์กาล ภาพสะท้อนเหล่านี้บังเกิดขึ้นในห้วงความคิดของผมขณะนั้น เมื่ออายุมากขึ้น ผมเสียใจที่จะบอกว่า นิสัยอันน่าชังที่ชอบคิดโน่นคิดนี่ ได้เข้ามาก่อกลุ่มจนเป็นนิสัยเสียแล้ว ขณะที่ผมยืนเพ่งดูแถวทหาร น่าเกรงขาม แต่ยังแลดูสง่า นอนหลับทับหอกของพวกเขา เคอร์ติส ผมเอ่ยขึ้น ผมรู้สึกหวั่นๆ กลัวๆอยู่ เซอร์เฮนรี่ดึงเคราสีเหลืองของเขา และหัวเราะพลางกล่าวตอบ ผมเคยได้ยินคุณปรารภอย่างนั้นมาก่อนแล้ว ควอเตอร์เมน ดีแล้ว ผมจะได้อธิบายให้ฟังเดี๋ยวนี้ ผมรู้สึกสงสัยว่าพวกเราคนใดคนหนึ่งจะรอดชีวิตอยู่ในคืนวันพรุ่งนี้หรือไม่ เพราะเราถูกขนาบด้วยกำลังข้าศึกที่เข้มแข็ง และเป็นโชคของเราทีเดียว ถ้าเราสามารถตรึงที่มั่นนี้ไว้ได้ เราต้องพยายามจัดการให้ดี ดูนี่ควอเตอร์เมน ภารกิจนี้เป็นงานที่น่าชิงชังมาก และเป็นงานที่เราไม่ควรเกี่ยวข้องเลย แต่ไหนๆก็ทำกันแล้ว ดังนั้นเราต้องทำให้ถึงที่สุด พูดกันเป็นการส่วนตัวนะ ฉันดูเหมือนว่าตัวเองจะต้องถูกฆ่าตายในการสู้รบมากกว่ากรณีอื่นๆ และบัดนี้ ดูเหมือนโอกาสที่จะพบน้องชายที่น่าเวทนาของฉัน มีเหลือน้อย ทำให้ฉันไม่ค่อยวิตกอะไรนัก แต่โชคย่อมเข้าข้างคนกล้า และเราอาจทำสำเร็จ อย่างไรก็ตาม สงครามครั้งนี้ย่อมร้ายกาจ และเราต้องรักษาเกียรติภูมิของเราด้วย เราจำเป็นต้องทำหน้าที่หนักมากหน่อย เขากล่าวคำพูดสุดท้ายด้วยน้ำเสียงหดหู่ แต่ในตายังเป็นประกาย แสดงถึงความหนักแน่น ผมได้ทราบความคิดของเซอร์เฮนรี่เคอร์ติส นิยมชมชอบการต่อสู้ หลังจากที่เราหลับพักผ่อนราวสองชั่วโมงเศษ เมื่อใกล้รุ่งผู้เฒ่าอินฟาดูสมาปลุกเรา รายงานว่าเห็นการเตรียมพร้อมขนาดใหญ่ในเมืองลู และกองทัพย่อมๆของทวาราถูกส่งมาตาม ส่งมาตามชายขอบเขตของเราแล้ว พวกเราลุกขึ้นแต่งตัวเตรียมรบ แต่ละคนสวมเสื้อเกราะเหล็ก เพราะเรารู้สึกต้องขอบคุณมันเมื่อเกิดเหตุคราวก่อน เซอร์เฮนรี่เตรียมตัวเต็มที และแต่งตัวคล้ายทหารกูกัวน่าเมื่อเข้ามาอยู่ในกูกัวน่าแลนด์ ก็พึงกระทำอย่างชนเผ่ากูกัวน่า เขากล่าวว่าขณะดึงเสื้อเกราะเหล็กลงทับบนหน้าอกอันผึ่งผาย ซึ่งใส่พอดีเหมือนถุงมือ แต่ชุดนั้น แต่ใช่แต่เท่านั้น ผู้เฒ่าอินฟาดูสนำเครื่องแต่งกายสงครามครบชุดออกมาอีกสองชุด ตามคำขอของเขา เขาสวมเสื้อหนังเสือดาวประจำตำแหน่งผู้บังคับบัญชาการทัพ และบนศีรษะสวมหมวกประดับด้วยขนนกกระจอกเทศสีดำ ซึ่งสวมได้เฉพาะนายทหารชั้นสูง และตรงกลางลำตัวพันด้วยผ้ามู ผ้ามูก้าทำจากหนังหางวัวสีขาว และตรงกลางลำตัวพันด้วยผ้ามูก้าทำจากหางวัวสีขาว สวมรองเท้าไม้คู่หนึ่ง สนับแข้งหนังแพะ ขวานสงครามที่มีด้ามทำด้วยนอแรด โล่เหล็กแหลม แผ่ด้วยหนังวัวสีขาวอีกอัน ทอนล่าหรือมีดสำหรับสัตว์อีกมากมาย เขาพกรีวอลเวอร์ของเขากระบอกหนึ่ง ไม่ต้องกังขา เครื่องแต่งตัวของเขาเป็นอุปกรณ์คนป่าคนหนึ่ง แต่ผมอยากจะพูดว่า ผมเองไม่เคยพบเห็นคนที่งามสง่ากว่าเซอร์เฮนรี่เคอร์ติสมีเครื่องแต่งกายแบบนี้เลย และเมื่ออิกโนสีมาถึง เครื่องแต่งกายแบบเดียวกัน ผมคิดกับตนเองว่ายังไม่เคยเห็นบุรุษที่สง่างามอย่างคนทั้งสองนี้มาก่อนเลย สำหรับกัปตันกู๊ดและตัวผมเอง เสื้อเกราะไม่ค่อยพอดีนัก กัปตันกู๊ดสวมกางเกงขายาวที่ได้คืนมา มองดูเป็นสุภาพบุรุษที่ล่ำเตี้ย สวมแว่นตาข้างเดียว หนวดเคราโกนเหลือไว้ครึ่งหน้า สวมเสื้อเกราะอ่อน แต่บรรจงสอดไว้ในกางเกงสักหลาดลายริ้ว ดูแล้วสะดุดตามากกว่าน่าชื่นชม ส่วนผมเองเสื้อเกราะอ่อนใหญ่เกินตัว ออกจะรุ่มร่ามหน่อย ผมสวมคลุมทับเสื้อชั้นในอีกตัว ทำให้ดูแล้วหนามาขึ้นขึ้นมากอีก ตัดสินใจถอดกางเกงขายาวออก โดยตั้งใจว่าจะเข้าทำสงครามในลักษณะขาแข้งเปล่าๆ เพื่อจะได้เคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว เสร็จแล้วสวมรองเท้าขณะนี้ ผมสวมเสื้อเกราะ หอกเล่มหนึ่ง โล่ ซึ่งผมยังไม่รู้วิธีใช้เลย ทอลล่าคู่หนึ่ง ปืนรีวอลเวอร์หนึ่งกระบอก กับขนนกใหญ่ขนหนึ่ง ผมเสียบติดไว้บนยอดหมวก เพื่อให้พวกกระหายเลือดหยุดรบ เมื่อเห็นเครื่องแต่งกายของผมมีเพียงแค่นี้ นอกจากอาวุธเหล่านี้ เรายังมีปืนไรเฟิล มีแต่กระสุนไม่มากนัก และไร้ประโยชน์ในการเข้าตะลุมบอน จึงให้คนถือตามหลังไป เมื่อเตรียมตัวเสร็จ เรารีบรับประทานอาหารบ้างเล็กน้อย และออกไปตรวจดูความพร้อมต่างๆ ที่แห่งนี้บนเนินราบของภูเขา มีหินสีน้ำตาลสูง ได้กั้นไว้เป็นที่บัญชาการใหญ่ และเป็นหอคอยสังเกตการณ์ ที่นี่เราพบผู้เฒ่าอินฟาดุส ล้อมรอบด้วยทหารกองเกรของเขา ซึ่งเป็นกองทหารที่กล้าหาญที่สุดในกองทัพกูกัวน่า และเป็นกรมเดียวกับที่เราเคยเห็นในหมู่บ้านรอบนอก ทหารกรมนี้มี สามพันห้าร้อย นาย จัดเป็นกองหนุน ทหารเหล่านี้นอนบนพื้นหญ้าเป็นกลุ่มๆ คอยเฝ้าดูกองทหารทวลาเดินออกจากเมืองลูฝั่งฝูงมด ดั่งฝูงมดเรียงเป็นแถวยาว กองทหารเหล่านี้ดูเหมือนเดินออกมาไม่มีที่สิ้นสุด รวมเป็นสามกองด้วยกัน และเราประมาณเอาเองว่ากองหนึ่งหนึ่งมีจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คนนาย ขณะออกมาพ้นเขตเมือง กองทหารเหล่านั้นจัดระเบียบตั้งขบวนทันที กองหนึ่งแยกมุ่งไปทางขวา กองหนึ่งไปทางซ้าย และกองที่สามค่อยๆตรงเข้ามาที่เราอย่างช้าๆ เฮ้ย ไอ้เฒ่าเฒ่าอินฟาดุสร้องขึ้น มันตั้งใจตีขนาบเราพร้อมกันทั้งสามด้านทีเดียว นี่ดูเหมือนเป็นข่าวค่อนข้างร้าย เพราะที่มั่นของเราบนยอดเขาวัดโดยรอบได้ประมาณครึ่งไมล์และค่อนข้างกว้าง ข้อสำคัญเราต้องรวบรวมกำลังต้านทานจำนวนน้อยของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะถูกโจมตีด้วยวิธีใด เราต้องเตรียมในทางที่ดีที่สุด และส่งคำสั่งไปยังกรมกองต่างๆทั่วไป ให้เตรียมพร้อมคอยรับการโจมตีของข้าศึก ซึ่งจะแยกโจมตีเข้ามา